และพูดถึงหลวงปู่เอี่ยมหนึ่งยันคนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นก็คือยันมงคลโสฬส
ใช่จ้ะ
แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ความหมายของยันนี้เพราะฉะนั้นผมอยากสอบถามเรื่องความเป็นมาแล้วกันพระอาจารย์ว่าหลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นใครอะไรยังไงอะครับ
หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านเป็นปฐมเจ้าวาดของที่นี่
ครับ
ท่านธุดงค์มา
ครับ
ธุดงค์มาอยู่แต่สมัยวัดนี่เป็นวัดร้าง
อืม
นะเป็นวัดร้าง แล้วก็ได้มาอยู่จำพรรษาที่นี่พัฒนาวัดที่นี่จะอยู่
ครับ คนแถวนี้ครับเขาให้ความศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมในมุมไหนครับอาจารย์
ทุกมุมพระสมัยโบราณสมัยก่อนเป็นเป็นพระไว้ทำบุญด้วยเป็นทั้งหมอด้วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากร่างกายก็ดีเกิดจากภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายก็ดี
ครับ อืม
นะเป็นที่พึ่งทางใจหลายๆอย่าง
เมื่อก่อนพระเกจิเป็นเสมือนหมอเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านแถวนี้จริงๆใครป่วยไม่สบายแน่นอนแหละต้องมาหาพระก่อนหรือความเชื่อในหมวดของเรื่องคุณไสยมนต์ดำก็ต้องเข้ามาหาพระก่อนอุปนิสัยท่านเป็นยังไงครับอาจารย์
ใช่ ท่านรักสันโดษชอบธุดงค์ชอบธุดงค์เป็นกิจวัตร
ครับ
นะปีหนึ่งท่านจะอยู่วัดไม่กี่เดือนนานจนชาวบ้านก็บอกไม่อยู่แล้วมั้งสมัยโบราณไม่มีการติดต่อแล้วก็เลยนึกถึงต้องทำบุญหาท่าน
เหมือนทำบุญให้ท่าน
ใช่
แล้วท่านก็รู้ด้วยญาณวิถีของท่าน
ใช่ท่านได้กลับมา
กลับมาโอ้โหแสดงว่าท่านชอบธุดงค์มาก
ใช่ ใช่จ้ะ
ท่านร่ำเรียนวิชาสรรพวิชามาจากใครบ้างอะไรเงี้ยครับ
ท่านได้วิชาตอนธุดงค์ นะธุดงค์ไปเจอตาบะขาวชื่อจันแล้วก็ฝึกฝนวิชามาจนเรียกว่าสำเร็จวิชาโสฬสมงคล
อ๋อโสฬสมงคลได้มาจากในป่าตอนเดินธุดงค์ยันมงคลโสฬสเนี่ยครับแน่นอนแหละว่าหลวงปู่ได้มาจากในในในตอนไปธุดงค์นั่นแสดงว่ายันมงคลโสฬสมีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อ่า ใช่จ้ะอ้างอิงในหลายๆที่หลายตำราว่าจะเป็นวัดประดู่ทรงธรรมหรือภาคใต้เขาอ้อก็มีโสฬสมงคลเหมือนกันแต่ว่าจะมีความแปลกคือโสฬสมงคลวัดสะพานสูงจะไม่เหมือนที่อื่นอีก
ทำไมอะครับ
จะมีวิธีการลงกลต่างๆที่ไม่เหมือนกัน แต่ละสำนักก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ทำไมหลวงปู่ถึงเลือกยันมงคลโสฬสล่ะฮะ
ยันมงคลโสฬสมีความสำคัญมากเพราะอย่างในพิธีบ้านเมืองอย่างลงหลักเสาหลักเมืองต่างๆโบราณมาก็จะต้องเลือกยันโสฬสประทับไว้บนยอดเสาเป็นสิ่งที่รวมสรรพมงคลทั้งหลายลงมา
ครับ เคยมีเรื่องเล่าไหมครับว่ายันมงคลโสฬสของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยมีใครเอาไว้เอาติดตัวเอาไว้แล้วมีพุทธคุณที่เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลนะครับ
โอ้เยอะเลยโยมนะ
เยอะเลยฮะ
ใช่จ้ะ
อย่างเช่นอะไรครับอาจารย์
เดินทางไปทางรถรถชนแล้วไม่เป็นอะไรแคล้วคลาดปลอดภัยโดนยิงก็มีไม่เป็นอะไรไฟไหม้มาพอถึงบ้านที่มียันโสฬสลมเปลี่ยนทิศทางก็มีคนที่ทำกินไม่ขึ้นไม่เจริญรุ่งเรืองเอายันนี้ไปอาบน้ำเอาไปทำน้ำมนต์อาบแช่น้ำอาบกินแก้ดวงตกดวงซวย
อุ้ย ถ้าให้ผมถามด้วยความไม่รู้คืออย่างนี้พระอาจารย์แน่นอนแหละฮะว่าเราจะไปตามหายันที่ทันยุคของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเอาโอเคถ้าตามหาได้ก็น่าจะราคงราคาสูงแต่นี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นยันที่ถูกถูกเขียนขึ้นมาใหม่หรือว่ากำกับขึ้นมาใหม่เนี่ยพุทธคุณน่าจะเหมือนกันไหมฮะ
ก็ตามตำราแล้วคนที่เรียนตำราโสฬสจะต้องเสกเหมือนกัน
ด้วยความที่ ตำรา ยันมงคลโสรสเนี่ยโอ้โหผมใช้คำว่าเป็นเป็นร้อยปีได้นะพระอาจารย์
เกือบจะสองร้อยปีได้แล้วมั้ง
เกือบจะสองร้อยปี
ใช่จ้ะ
มีผู้สืบทอดวิชาของหลวงปู่ไหมฮะ
มีผู้สืบทอดมาเป็นทอด
อ่ะโอเคปฐมองค์ปฐมคือหลวงปู่แหละ
ๆใช่ต่อมาคือพระเดชคุณหลวงปู่กิ่น
อดีตเจ้าวาดวัดสะพานสูง
ใช่ พอตกมาถึงปู่กิ่นแล้วก็มาถึงหลวงปู่ทองสุข
อดีตเจ้าวาดเช่นกัน
ใช่
วัดสะพานสูงเช่นกัน
ใช่จ้ะ
ซึ่งทั้งสองรูปเนี้ยก็ละสังขารหมดแล้วเช่นกัน
จ้ะตอนนี้ก็ยังมีคนที่สืบทอดเจตนารมณ์รับการครอบขันครูไว้ต่อจากหลวงปู่ทองสุขมามีอีกหนึ่งรูปที่ที่เราทราบนะก็คือพระเดชคุณหลวงปู่พระครูไทยบวรกิจหลวงปู่ตีปวโรวัดดอนเนรมิตจังหวัดชัยนาท
อ๋อหลวงปู่ตีปวโร
จ้ะ
วัดดอนเนรมิตแห่งจังหวัดชัยนาทหลวงปู่เนี่ยถูกครอบครูตามแบบแบบดั้งเดิมเลย
ใช่จ้ะ
มาจากหลวงพ่อทองสุข
ใช่จ้ะ
สายตรงวัดสะพานสูงเลย
ใช่จ้ะคนที่จะเรียนยันโสรสด้วยเนี่ยต้องประกอบด้วยความเพียร จะต้องเพียรท่องสูตรอักขระยันจำให้แม่นถึงจะได้รับการครอบครู
อืม ครับ
แล้วก็สองพวกวิชาความรู้จะต้องเป็นเรื่องคุณธรรมในใจว่าไม่ใช่ว่าเอาตำราไปแล้วจะเอาตำราไปหลอกลวงเขาเพราะว่าตำราพวกนี้ครูบาอาจารย์บอกว่าเอาไว้สร้างประโยชน์สร้างประโยชน์ให้พระศาสนา
อืม อื
นะพวกนี้
ม ครับ นะตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าโบสถ์ของวัดสะพานสูงเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ด้านในตอนนี้ได้เลิกในการพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญรุ่นดวงดีแล้วนะครับตอนนี้มีพระเกจิเดินทางมาร่วมปลุกเสกเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือหลวงปู่ตีปวโรนั่นเองไปชมภาพบรรยากาศในการปลุกเสกเหรียญที่ด้านหลังมียันมงคลโสรสกันครับไปชมกันฮะ กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อ้าวเจริญตึกโยม
ด้วยสืบเนื่องมาจากวันนั้นได้ไปเจอหลวงปู่ที่ วัดสะพานสูง
ใช่
นะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษก
ใช่
เนี่ยที่วัดนั้นแล้วก็หลวงปู่ไปด้วยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์ประธานในพิธีป่ะฮะ
ใช่
นะอย่างที่เราทราบนะฮะในการปลุกเสกวัตถุมงคลสายวัดสะพานสูงเนี่ยถ้าเผื่อมียันมงคลโสรสอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยแน่นอนนะฮะทุกครั้งจะต้องนิมนต์หลวงปู่ตีไปปลุกเสกทุกครั้งเลยถามงี้ได้ไหมหลวงปู่ว่าหลวงพ่อทองสุขเคยเล่าอะไรเกี่ยวกับหลวงปู่เอี่ยมให้ฟังไหมครับ
คือว่าฉันจะรู้จากลูกหลานเขาคือ หลวงปู่เอี่ยมนี่บ้านเกิดกับบ้านฉันไม่ไม่ไกลกันแต่ฉันเกิดไม่ทันอยู่วัดท่าเฟียน
อยู่ตรงไหน วัดท่าเกวียน
นะ
นนทบุรี
ปากเกร็ดนั่นแหละเลยวัดมันสูงไม่หน่อย
ปากเกร็ดนั่นแหละ อ่าเมื่อก่อนวัดสะพานสูงเนี่ยก็คือเป็นวัดร้างถูกไหมฮะ
เป็นวัดล้าง
แล้วหลวงปู่เอี่ยมก็มา
ใช่
พัฒนา
มาพัฒนาแต่ก่อนเขาเรียกวัดสะพานสูงนี่เขาเรียกวัดสว่างอารมณ์
ครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะมีสะพานไม้สูงๆอยู่หน้าวัด
ใช่แล้วใช่
ถูกไหมครับเมื่อก่อนสัญจรทางเรือแล้วสายของวัดสะพานสูงกับหลวงปู่คือแน่นอนแหละฮะยันมงคลโสฬสทีนี้พอมาถึงตอนที่หลวงปู่ทองสุขอะครับมอบวิชายันมงคลโสฬสให้หลวงปู่อะ
ตรงนี้บวชเป็นพระแล้ว
บวชเป็นพระแล้วจู่ๆท่านก็มอบให้เองหรือว่ายังไงหลวงปู่หรือว่าหลวงปู่ไปขอท่าน
การจะเขียนนี่เราเขียนเป็นแล้ว
อ๋อ
เพราะเขาจะสอนพระในวัดนั้นทั้งหมด
ครับพระในวัดตอนนั้นที่ที่จำวัดกันอยู่เนี่ย
ที่นั่นน่ะ
หลวงปู่สอนหมดทุกคนแหละแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะได้หรือไม่ได้
เขาสอนได้หมด ใช่
แต่หลวงปู่ได้
ได้
แล้วหลวงปู่ต้องนั่งเขียนยันเนี่ยกี่เดือนกี่ปีถึงจะคล่อง
โอ้ เราก็ต้องดูตำรานะ การพลาด
ครับ
แล้วก็ล้อมรอบบารมีสามสิบทัศ
ครับ
หรือมงกุฎพระพุทธเจ้า
อืม
การล้อมยันน่ะจะไม่ห่วงห้ามจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้ล้อมรอบนอกทั้งหมด
แล้วหลวงปู่ร่ำเรียนนานไหม
ถ้าพูดว่านานไม่นาน
ไม่นาน
ไม่นานสามปี
นานครับ สามปีนานนะหลวงปู่
สามปีนะ
เพราะอะไรอ่ะ
คาถามหาธมึนเสกไปสามปี
ในการเขียนยันนะหลวงปู่ถ้าสมมติเขียนผิดตัวหนึ่งอะอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ
แผ่นนั้นเราใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้ระหว่างตัวเลขอะไปถูกเส้นยันก็ใช้ไม่ได้วิบัติ
อื มเอาเดี๋ยวขอขอขอแผ่นยันหน่อยได้ไหมนี่นี่ครับแผ่นยันหลวงปู่ หลวงปู่อธิบายให้ฟังหน่อยอันนี้คือเป็นยันของหลวงปู่ตีปวโร นะแล้วก็ตรงเนี้ยที่เป็นสี่เหลี่ยมก็คือยันมงคลโสฬสถูกไหมครับ
ใช่แล้ว
นี่ฮะยันนี้คือยันดั้งเดิมนะสี่เหลี่ยมนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
ยังไงต้องมีแหละ
ใช่แล้ว
ต้องมีแบบนี้
ใช่แล้ว
แล้วก็รอบๆเนี่ยเป็นยันบารมีสามสิบทัศนะฮะแล้วก็ตามสายวัดสะพานสูงบอกว่าตรงยันล้อมรอบเนี่ยจะเป็นยันอะไรก็ได้
ได้
แต่ตรงกลางนี้ต้องเป็นเลขนี้เลย
ใช่แล้ว
แบบนี้เลย
ทั้งหมด
ส่วนรูปพระตรงนี้อยู่ตรงกลางก็ได้หรืออยู่ด้านบนก็ได้
ใช่แล้ว
อ่าแล้วตามที่หลวงปู่บอกว่าคือถ้าเขียนเลขเนี่ยไปทับตรงเส้นเนี่ยก็ไม่ดีก็ไม่เอา
อย่างนี้ ไม่ได้ วิบัติ
วิบัติเลยทีนี้หลวงปู่ย้อนกลับไปได้ไหม
ได้
วันที่หลวงพ่อทองสุขเนี่ยครับมอบวิชาให้หลวงปู่เนี่ย วันนั้นรู้สึกไงดีใจไหมเพราะว่าพระอีกเยอะแยะมากมายไม่ได้นี่
คือ แต่ละคนแต่ละองค์เขาจะมอบให้ใครมั่งเราไม่รู้
อืม
ทำพิธีกันในโบสถ์ตำราแล้วก็ลอกมา
อืม
ไม่ใช่เขายกตำราไม่ต้องเล่นเราลอกมา
อ๋อลอกเอา
ลอกต้องลอกมา
อืมแล้วเล่มที่ลอกนั้นหลวงปู่ยังเก็บไว้อยู่ไหม
ไม่อยู่
อยู่เหรอดูขอดูได้ไหมหลวงปู่
ได้
เหรออยู่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าอยู่
เดี๋ยวจะหยิบเองไปเลย
นี่ นี่เอาเดี๋ยวหลวงปู่ไปหยิบมาให้ดูนะครับเป็นตำราเล่มที่หลวงปู่ลอกนะฮะถูกส่งต่อมาจากหลวงพ่อทองสุขนะครับ โอ้โห ขาดหมดแล้วหลวงปู่
เอาโยเปิดดูเอง
เดี๋ยวนะขอผมเปิดดูได้ใช่ไหม
ได้ให้เปิดดูได้หมด
อ่ามาเดี๋ยวโอ้โหนี่ฮะเล่มนี้คือคัดมาจากเล่มจริงนะฮะ
ใช่
นี่ฮะโอ้โหหลวงปู่ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวนะในนี้
เปิดไปข้างในเปิดไปข้างในเปิดไปเรื่อย
เปิดไปเรื่อยๆก่อนนะโอ้มียันปืนแตกด้วยหลวงปู่
อ่า
เอ่อเสกอิฐก็มีอันนี้เอามาจากตำราดั้งเดิมของหลวงปู่เอี่ยมเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหนี่ผมจะอ่านให้ฟังนะท่านลงแล้วปลุกเสกถึงสามปีจึงแจกจ่ายอันนี้เขียนจดไว้จริงๆนะฮะอันดับหนึ่งแห่งประเทศไทย เรื่องอนุภาพยิ่งนักพุทธคุณคุ้มภัย
เออ
แล้วก็เด่น คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมหาอุดกันผีคุณใสหลังจากที่เราได้ทราบประวัติของหลวงปู่แล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อทองสุขเนาะหลวงปู่กิ่นแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมซึ่งเป็นโอ้ยองค์ปฐมของวัดสะพานสูงเลยก็ว่าได้หลวงปู่ครับสืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วที่หลวงปู่ไปพุทธาภิเษกเหรียญโสฬสดวงดีไปร่วมปลุกเสกภายในโบสถ์วัดสะพานสูงนะครับ
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีวาระที่สองด้วยสิบแปดที่จะถึงนี้สิบแปดพฤศจิกายนนะฮะที่วัดวังตะเคียนทองเลย
สิบแปด ใช่
เหรียญรุ่นนี้ในการร่วมทำบุญเนี่ยนะฮะปัจจัยส่วนหนึ่งเนาะก็จะนำไปบูรณะวัดวังตะเคียนทองนั่นเอง ใครจะร่วมทำบุญก็ถือว่าได้บุญไปด้วยกันทีนี้หลวงปู่ผมถามนิดนึงสิวันนี้มาเป็นรูปแบบของเหรียญแล้วก็มียันมงคลโสรสอยู่ด้านหลังเนี่ยพุทธคุณจะเหมือนกันไหมหลวงปู่
เหมือนกันจะอยู่นอกอยู่ในก็แล้วแต่ต้องเหมือนกันทั้งหมด
ครับ
โสรส
หลวงปู่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอเดินชมภายในวัด
ได้
นิดนึงนะหลวงปู่นะ
ได้
แล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะครับวันนี้กราบลาหลวงปู่ครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าโชคดีมากฮะได้มาเจอศิษย์สายตรงของวัดสะพานสูงนะฮะศิษย์สายตรงของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนั่นเองนะครับนั่นคือหลวงปู่ตีปวโรครับ ก็ถามพี่เจมอย่างนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงได้จัดสร้างเหรียญรุ่น
โสรสดวงดีครับ แล้วก็เหรียญอายุวัฒนมงคลพลิกชะตา
เพราะอะไรอะครับ
คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เหรียญพลิกดวงเนี่ยผมก็เลยกลับไปศึกษา
ครับ
เรื่องยันกลายเป็นชอบคือตั้งแต่อยู่กับพระอาจารย์เสียเนี่ยเราเหมือนเราเปลี่ยนมุมมองครับว่าเฮ้ยทำไมยันสามารถช่วยชีวิตคนได้
ครับ อืม
สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ทำไมยันถึงพระมหากษัตริย์ถึงต้องเอาไปลงเกาะลงนู่นลงนี่ยันโสรสมงคลก็เหมือนกันยันโสรสมงคลก็จะไปลงที่
ครับ
พระหลักเมืองเหมือนกันเป็นยันชั้นสูงแล้วคราวนี้ผมก็เลยคุยกับพระอาจารย์คือหลวงปู่อ่ะถ้าจริงๆเรื่องสร้างเนี่ยไม่ค่อยอนุญาตให้ใครสร้าง
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ครับไม่ได้ว่าแบบอยู่ดีๆปุ๊บเรามาเป็นคนมาขอสร้างจะให้ไม่ใช่
อ่า
ก็คือต้องมีวาระต้องมีขั้นตอน
นั่นแสดงว่ารุ่นนี้หลวงปู่เป็นคนบอกให้สร้าง
ใช่ครับ
วัตถุประสงค์คืออะไรพี่เจมส์
ก็ไปบูรณะวัดวังตะเคียนทองเหมือนเดิมครับ
อ่า
ครั้งที่แล้วเราก็ได้บุญจากการไปทำเมนตอนนี้ก็ได้เงินมาส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มเริ่มโครงการต่อแล้วครับ
อืมแนววัตถุประสงค์ชัดเจน
ครับผม ใช่ครับ
ในการไปต่อยอดบุญอันนี้ฮะด้านหน้าจะเป็น
ช่อชัยพฤกษ์
ช่อชัยพฤกษ์เลือกเขียนว่าโสรสดวงดี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ครับ
นี่ฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินเนาะพี่เจมส์
เนื้อเงินครับ
มีทั้งหมดกี่เนื้อครับ
มีเนื้อทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์แล้วก็เนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อฝาบาทล้อมเม็ดประคำร้อยแปดร้อยแปดเม็ด
ฮะ อ่า อ๋อที่เป็นจุดๆเนี่ยนะฮะโอ้ครับ
ใช่ครับ ทุกอย่างในเหรียญก็จะมีความหมายหมดทั้งช่อชัยพฤกษ์ทั้งคำว่าโสรสดวงดีทั้งตัวเลขสองห้าหกคือปีพศแต่มันก็จะแยกอีกว่าสองไอ้เลขสองห้าคืออะไรเลขหกหกคืออะไร
ครับ อ๋ออ๋อเลขศาสตร์ก็มารวมด้วย
มีหมดเลยครับประคำร้อยแปดเม็ดก็จะมีความหมายเหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือเป็นเลขมงคลของความหมายพระอรหันต์ทั้งร้อยแปดรูปสวด
อืม
สาธยายพระคาถาร้อยแปดจบ
ครับ
มันจะเป็นการทวีคูณของอานุภาพในการใช้
ทีนี้ช่องทางในการสั่งจองเลยครับพี่เจมส์
ก็จะมีในกลุ่มของลูกศิษย์ของหลวงปู่ของหลวงปู่ตีครับ
มี Facebook ไหมฮะ
มีครับผมวัตถุมงคลในเมตตาบารมีหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรม
ครับ
หลวงปู่ตีวัดดอนเนรมิต
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของ
ของผมเองครับครู
ชื่อกลุ่มว่า
ครูเจมส์ไอ้มดแดง เอฟ ซี ครับ
ครูเจมส์ไอ้มดแดง เอฟ ซี ถ้าสมมติคนไม่สะดวกเข้ามาในกลุ่มเนี่ยสามารถโทรได้ไหม
โทรถามได้เลยครับ
เบอร์อะไรพี่เจมส์
เบอร์ศูนย์ เก้า สองครับ เจ็ด แปด สอง หก เก้า หก ห้าครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอตรงนี้นะ